รีนา-แวร์ได้วางมาตรฐานคุณภาพของเครื่องครัวมาเป็นเวลากว่า เจ็ดสิบ ปีแล้ว รีนา-แวร์ซึ่งเป็นบริษัทสากลและเป็นธุรกิจครอบครัวได้ช่วยเหลือครอบครัวเช่นครอบครัวคุณในการจัดเตรียมและรับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพพร้อมรสชาติที่แสนอร่อยมาเป็นเวลานานถึงสี่ชั่วคนใน สองถึงสาม นาทีต่อไปคุณจะได้เห็นถึงวิธีที่รีนา-แวร์ช่วยให้คุณเป็นดาวเด่นได้ในห้องครัวของคุณเอง รีนา-แวร์มีมาตรฐานการผลิตที่สูงและเอาใจใส่ต่อกระบวนการตรวจสอบคุณภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม นอกจากนี้เครื่องครัวของรีนา-แวร์ยังรับประกันคุณภาพตลอดชีพอีกด้วย นั่นคือคำมั่นสัญญารักษาคุณภาพในผลิตภัณฑ์ของเราทุกๆชิ้นด้วย ซึ่งเริ่มต้นจากโครงสร้าง Nutriplex ของ รีนา-แวร์ Nutriplex คืออะไร Nutriplex คือโครงสร้างหลายชั้น โครงสร้าง ห้า ชั้นของเครื่องครัวนี้มีอลูมิเนียม สาม ชั้นเป็นแกนกลาง ด้านนอกและด้านในเป็นเหล็กสเตนเลสคุณภาพสูง ซึ่งโครงสร้างนี้สร้างความแตกต่างกับยี่ห้ออื่นๆในโลก ด้วยโครงสร้างที่แกนในทำด้วยอลูมิเนียมและอลูมิเนียมอลลอย จึงทำให้เครื่องครัวของเราสามารถนำความร้อนได้สูงมาก ซึ่งทำให้ความร้อนกระจายทั่วทั้งภาชนะได้มากที่สุด และนั่นหมายความว่าคุณไม่จำเป็นต้องใช้ความร้อนสูงในการปรุงอาหารชั้นด้านนอกของเครื่องครัวทำด้วยเหล็กสเตนเลสที่เป็นแม่เหล็ก ทำให้คุณสามารถใช้เครื่องครัวรีนา-แวร์บนเตาทุกประเภท รวมถึงเตาแม่เหล็กไฟฟ้า และระบบป้องกันความร้อนของเราช่วยให้หูหม้อนั้นไม่ร้อนเมื่อคุณสัมผัส เรายังเอาใจใส่ในคุณภาพวัตถุดิบของเราอย่างไม่หยุดยั้ง และเราก็ยังให้ความสนใจต่อการออกแบบอีกด้วยเมื่อปรุงอาหารด้วยภาชนะที่มีฝาปิดกับตัวภาชนะได้พอดี ไอน้ำระเหยออกไปได้น้อยมาก นี่คือหัวใจของการปรุงอาหารโดยใช้น้ำแต่น้อยของรีนา-แวร์ มาดูกันเถอะ เรามาล้างผักบรอกโคลีนี้เพื่อนำไปปรุงอาหาร ปล่อยให้น้ำอยู่ติดกับบรอกโคลีโดยไม่ต้องสะบัดออก น้ำเท่านี้ก็เพียงพอที่คุณจำเป็นใช้ปรุงอาหาร คุณอาจเพิ่มน้ำเพียงแค่ สองถึงสาม ช้อนก็ได้ขึ้นอยู่กับอาหารที่คุณจะปรุง ฝาหม้อที่ปิดได้พอดีของรีนา-แวร์มีจุกนกหวีดนูทรีเซนเซอร์ นกหวีดจะดังขึ้นเมื่อเวลาเกิดผนึกน้ำ เริ่มตั้งไฟปานกลางและปิดฝาไว้ หมุนจุกนกหวีดนูทรีเซนเซอร์ไปยังตำแหน่งเปิดเท่านั้น คุณก็สามารถทำงานอย่างอื่นได้ เมื่อเกิดผนึกน้ำ นกหวีดจะดังขึ้นเป็นการบอกให้คุณรู้ เมื่อคุณได้ยินเสียงนกหวีด หมุนจุกนกหวีดไปตำแหน่งปิดหมุนฝาหม้อและลดความร้อนของเตาลงต่ำ เมื่อคุณตั้งไฟต่ำแล้ว ผนึกน้ำรอบๆฝาหม้อจะสร้างกึ่งสุญญากาศขึ้นภายในภาชนะ ซึ่งคุณสามารถเห็นได้ ผนึกน้ำนี้สำคัญมาก เพราะคุณไม่ต้องการให้ความร้อนหรือน้ำเล็ดลอดออกไป ไอน้ำภายในหม้อจะลอยขึ้น กลั่นเป็นหยดน้ำที่ใต้ฝา และหยดกลับลงไป มันจะหมุนเวียนแบบนี้ไปเรื่อยๆ นี่คือวิธีการปรุงอาหารโดยใช้น้ำแต่น้อย และการปรุงอาหารโดยใช้น้ำแต่น้อยนี้ทำให้คุณประหยัดเวลา เพราะว่าคุณไม่ต้องรอให้น้ำเดือด หากคุณจะทำผักบรอกโคลีนี้ให้สุกด้วยการต้ม คุณจะใช้เวลาถึง สิบแปด นาที แต่ด้วยวิธีปรุงอาหารโดยใช้น้ำแต่น้อยแค่ สิบ นาทีเท่านั้น ซึ่งประหยัดทั้งเวลาและพลังงาน รีนาแวร์มีครบทุกอย่างตามที่คุณต้องการในการปรุงอาหาร คุณสามารถนึ่ง อบ ผัด หรือทอด หรือแม้กระทั่งอบขนม จริงๆ แล้ว คุณสามารถอบขนมเค้กบนเตา มาดูนี่กัน ใช้ภาชนะขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร หรือใหญ่กว่าทาน้ำมันให้ทั่ว ใส่ส่วนผสมแป้งเค้กที่เตรียมไว้ ปิดฝาและปิดรูระบายอากาศบนฝาและอบด้วยไฟต่ำ เมื่อสุกแล้วให้คว่ำลงบนจาน โอ้โห คุณได้ขนมเค้กที่อบบนเตา รีนาแวร์ยังมีคุณสมบัติที่ยอดเยี่ยมหลายอย่าง และทุกๆคนจะชื่นชอบ เราสามารถเทอาหารออกจากภาชนะ รวมทั้งซุปและซอส โดยที่ไม่หกเลอะเทอะ เพราะว่ารีนาแวร์มีขอบภาชนะที่กันการหกเลอะเทอะ ทำให้คุณสามารถเทอาหารจากด้านไหนก็ได้ของภาชนะ คุณสามารถหาสูตรอาหารมากมายได้ในตำราอาหารของรีนาแวร์ หรือที่เว็บไซต์ รีนาแวร์ ดอท คอม ซึ่งเป็นแหล่งข้อมูลและมีไอเดียดีๆสำหรับการทำอาหาร รีนาแวร์ให้ความสะดวกสบายในห้องครัว และรวมถึงการเก็บล้าง การล้างเครื่องครัวรีนาแวร์เป็นเรื่องที่ง่ายมาก โดยเฉพาะถ้าล้างด้วยผงขัดรีนาไลท์ และภาชนะทุกใบของรีนาแวร์ได้รับการออกแบบให้สามารถซ้อนต่อๆกันได้ จึงทำให้คุณประหยัดเนื้อที่ในการจัดเก็บ ในตอนต้นเราได้พูดถึงการกระจายความร้อนอย่างทั่วถึงของรีนาแวร์ มาดูกันว่าทำไมมันถึงมีความสำคัญ การที่ความร้อนกระจายทั่วถึงเท่ากันทำให้คุณสามารถทอดอาหารโดยไม่ต้องใช้น้ำมัน ซึ่งทำให้ลดแคลอรี่และไขมันได้มาก คุณสามารถทอดไก่โดยไม่ต้องใช้น้ำมันและไม่ติดกระทะด้วย เริ่มจากอุ่นกระทะรีนาแวร์และใส่ไก่ลงไป ปิดฝาและเปิดรูระบายอากาศบนฝา ตั้งไฟปานกลาง และรอจนกว่าจะได้ยินเสียงนกหวีด เมื่อได้ยินเสียงนกหวีด หมายถึงไก่ทอดของคุณเหลืองและพร้อมให้กลับได้แล้ว คุณสมบัติที่สำคัญอีกอย่างของรีนาแวร์คือ การปรุงอาหารโดยการใช้เตาเดียว หรือการปรุงอาหารโดยใช้ภาชนะซ้อนกัน ภาชนะรีนาแวร์ได้ออกแบบมาให้วางซ้อนกันได้ สมมุติว่าคุณต้องการทำอาหารเลี้ยงเพื่อนและครอบครัว คุณอยากทำเนื้ออบ พร้อมข้าวและผัก คุณสามารถทำได้อย่างง่ายดายด้วยภาชนะของรีนาแวร์ เริ่มจากปรุงเนื้ออบ อุ่นภาชนะ ห้า ลิตร ใส่เนื้อลงไป ทอดเนื้อให้เหลืองโดยไม่ต้องใช้น้ำมัน จากนั้นให้ใส่เครื่องปรุงที่เหลือลงไป คว่ำปิดด้วยภาชนะ สี่ ลิตร และรอให้เกิดผนึกน้ำ ขณะเดียวกัน เริ่มหุงข้าวด้วยภาชนะ สาม ลิตร และคว่ำปิดด้วยภาชนะ หนึ่งจุดห้า ลิตร ท้ายสุด ปรุงถั่วแขกและแครอทพร้อมๆกันในภาชนะ สอง ลิตร โดยวิธีใช้น้ำแต่น้อย ด้วยภาชนะของรีนาแวร์ คุณสามารถปรุงผักสองชนิดด้วยกันในภาชนะเดียวกัน และจะไม่ทำให้รสชาติและสีปนกัน เมื่อภาชนะที่หุงข้าวและผักเกิดผนึกน้ำ คุณก็นำไปวางซ้อนบนภาชนะเนื้ออบและปรุงต่อไป เพราะด้วยโครงสร้างนูทรีเพล็ก ความร้อนจากเตาจะกระจายไปด้านข้างของภาชนะที่อยู่ด้านล่างสุด ขึ้นไปจนถึงภาชนะที่อยู่บนสุด ซึ่งภาชนะใบที่คว่ำปิดด้านบนแต่ละใบทำหน้าที่เหมือนเตา เพราะฉะนั้นคุณจึงสามารถปรุงอาหารได้หลายๆอย่างพร้อมกัน โดยใช้เตาเพียงเตาเดียว ซึ่งเป็นการประหยัดพลังงานและประหยัดเวลาอีกด้วย เพราะว่าในขณะปรุงอาหาร คุณสามารถออกไปต้อนรับแขกของคุณได้ รีนาแวร์ยังรู้ถึงเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่ทำให้คุณเห็นถึงความแตกต่าง และนั่นคือสาเหตุที่ทำให้ผู้ใช้เครื่องครัวรีนาแวร์ชอบตะแกรงขูดนึ่งนี้ มีตะแกรงที่ใช้กับภาชนะขนาดกลาง และตะแกรงที่ใช้กับภาชนะขนาดใหญ่ และตะแกรงขูดนึ่งนี้ได้รับการออกแบบมาให้คุณสามารถใช้นิ้วยกขึ้นมาได้ หรือว่าถ้ามันร้อนก็จะมีช่องให้คุณใช้ส้อมยกขึ้นมาได้ คุณสามารถใช้นึ่งปลาแซลมอนและหน่อไม้ฝรั่งได้อย่างสมบูรณ์แบบ ในเวลาเดียวกัน คุณสามารถปรุงมันฝรั่งด้วยวิธีใช้น้ำแต่น้อยในภาชนะเดียวกัน และอย่าลืมว่าด้วยตะแกรงขูดนึ่งอเนกประสงค์นี้ คุณยังหั่นผักเป็นแว่นๆได้ด้วย หรือซอยชีสใส่ลงในภาชนะได้เลย มันไม่ใช่เป็นแค่ตะแกรงขูดนึ่งสารพัดประโยชน์ แต่เป็นเครื่องอำนวยความสะดวกสบายด้วย การจัดเตรียมอาหารไม่เพียงแค่ทำบนเตาเท่านั้น แล้วถ้าทำในเตาอบล่ะ นั้นไม่ใช่ปัญหาเลย ถ้าใช้เครื่องครัวของรีนาแวร์ เพราะว่าเครื่องครัวรีนาแวร์สามารถใช้ในเตาอบได้ หูภาชนะทนความร้อนได้ถึง สองร้อย องศาเซลเซียส หรือ สี่ร้อย องศาฟาเรนไฮต์ จากความยอดเยี่ยมในการออกแบบและวิศวกรรมของรีนาแวร์ คุณสามารถปรุงอาหารในภาชนะ และใช้ภาชนะเดียวกันเสิร์ฟอาหารบนโต๊ะได้ เพราะโครงสร้าง Nutriplex ของรีนาแวร์รักษาอาหารให้ร้อนได้นานกว่า คุณสามารถเสิร์ฟอาหารด้วยภาชนะ โดยการหงายฝาทำเป็นที่รองภาชนะได้ นอกจากนี้คุณยังเก็บอาหารที่เหลือได้ในภาชนะใบเดิมในตู้เย็น และนำอาหารที่เหลือมาอุ่นในภาชนะใบเดิมได้ในวันต่อไป ด้วยรีนาแวร์คุณสามารถปรุง เสิร์ฟ เก็บ และอบอาหารได้ การปรุงอาหารด้วยเครื่องครัวรีนาแวร์นั้น ช่วยทำให้อาหารของคุณมีรสชาติที่ดีเยี่ยม และดีต่อสุขภาพของคุณและครอบครัวของคุณ มาดูกันสิว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อคุณขูดแครอทนี้ลงในแก้วที่มีน้ำและเขย่า ดูสิว่าน้ำมีสีส้มเข้มขนาดไหน และนี่คือสารอาหารและเบต้าแคโรทีน เป็นสารแอนตี้ออกซิแดนท์ที่สำคัญซึ่งอยู่ในน้ำถ้วยนี้ และจะเกิดอะไรขึ้นหากคุณต้มผัก ส่วนบรอกโคลีก็จะสูญเสียสารแอนตี้ออกซิแดนท์ได้ถึง หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อต้ม และสูญเสียสูงถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อปรุงด้วยไมโครเวฟ ด้วยวิธีการปรุงอาหารโดยใช้น้ำแต่น้อยของรีนาแวร์ อาหารจะรักษาคุณค่าและวิตามินเกลือแร่ได้มากขึ้น และเมื่ออาหารถูกปรุงด้วยไอน้ำของมันเอง ก็จะทำให้ทั้งรสชาติและหน้าตาอาหารดีกว่าด้วย มาดูถึงความแตกต่างกันระหว่างถั่วแขกที่ต้มด้วยภาชนะธรรมดาทั่วไป และที่ต้มด้วยภาชนะของรีนาแวร์ โดยวิธีใช้น้ำแต่น้อย มาดูนี่ บอกลาหม้อต้มพาสต้าแบบเก่าได้เลย ที่ต้องต้มน้ำเต็มหม้อ คุณสามารถต้มพาสต้าด้วยภาชนะรีนาแวร์ โดยเพียงเติมน้ำให้แค่ท่วมพาสต้า เพื่อให้น้ำซึมเข้าไปในพาสต้าเท่านั้น รสชาติของเนื้อพาสต้ายังเหมือนเดิม ด้วยภาชนะของรีนาแวร์ ทำให้คุณสามารถทำพาสต้าได้สมบูรณ์แบบทุกๆครั้ง การต้มไข่ก็เช่นเดียวกัน ไม่ว่าต้มแบบไข่แดงสุกหรือไข่ยางมะตูม ใช้น้ำต้มแค่ สองถึงสาม ช้อนชา คุณจะได้ไข่ที่อร่อยที่สุด เท่าที่ครอบครัวคุณเคยทานมา เครื่องครัวรีนาแวร์ใช้ได้สารพัดประโยชน์ ภาชนะรีนาแวร์สามารถใช้งานได้หลายหน้าที่ ประหยัดเนื้อที่ในการเก็บ และประหยัดเงินโดยลดการซื้อภาชนะจำนวนมาก เช่น ภาชนะขนาด สาม ลิตร สามารถใช้เป็นกระทะ หม้อซ้อนต้ม หม้อนึ่ง และตามที่เราได้แสดงให้คุณเห็นในตอนต้น คุณสามารถคว่ำซ้อนภาชนะรีนาแวร์ในการปรุงอาหารได้ ใช้ภาชนะสองใบคว่ำปิดเข้าด้วยกัน เป็นหม้ออบแบบดัช เพื่อทำเนื้ออบบนเตา เตาอบของคุณก็ว่างเอาไปทำอย่างอื่นได้ จริงๆแล้วชุดเครื่องครัวโกเม่ สิบเจ็ด ชิ้น สามารถผสมผสานกันได้ เสมือนคุณมีเครื่องครัวต่างชนิด หกสิบหก ชิ้น ภาชนะแต่ละใบของรีนาแวร์ได้รับการออกแบบเป็นเอกลักษณ์ สามารถผสมผสาน รวมเป็นชุดเครื่องครัวที่สมบูรณ์แบบไม่มีใครในโลกเหมือน การออกแบบเป็นเอกลักษณ์นี้ทำให้เครื่องครัวรีนาแวร์ทั้งหมดใช้งานร่วมกันได้หมด จากภาชนะ หนึ่ง ลิตร ถึงภาชนะ ยี่สิบเจ็ด ลิตร เครื่องครัวมหัศจรรย์ของรีนาแวร์ หม้ออบแรงดันใบเดียวใช้ประโยชน์ได้ ห้า อย่าง และใช้งานร่วมกับเครื่องครัวอื่นๆของรีนาแวร์ได้สมบูรณ์แบบ ซึ่งจะเพิ่มวิธีการปรุงอาหารของคุณได้หลากหลายขึ้น เครื่องครัวรีนาแวร์ครบทั้งชุด จะผสมผสานกันได้ภาชนะมากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ แบบ และไม่ว่าคุณต้องการปรุงอาหารอะไร เครื่องครัวของรีนาแวร์เท่านั้นที่คุณต้องการ เครื่องครัวรีนาแวร์ผลิตด้วยคุณภาพเพื่อช่วยครอบครัวปรุงอาหาร รับประทานอาหารที่ดีและอร่อย เครื่องครัวรีนาแวร์ใช้ได้สารพัดประโยชน์ คุณสามารถเลือกใช้เครื่องครัวให้ถูกกับอาหารที่ปรุงได้ เครื่องครัวรีนาแวร์ถูกผลิตขึ้นเพื่อการใช้งานตลอดชีพ คุณไม่ต้องซื้อเครื่องครัวใหม่เลย จึงเป็นการประหยัดเงินคุณ และรีนาแวร์มีใบรับประกันตลอดชีพ ที่คุณสามารถไว้วางใจได้ว่า เครื่องครัวรีนาแวร์จะอยู่กับคุณไปชั่วชีวิต รีนาแวร์หมายถึงคุณภาพ ออกแบบให้แม่ครัวและพ่อครัวเป็นดาวเด่นในครัว รุ่นแล้วรุ่นเล่า